โอ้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 ไฮโย จะไหน สวัสดีคุมบางวะ ฮัลโหล ไม่มีเสียง <laughs> ลืมเปิดมีเสียง <laughs> โอ้แล้ว เตรียมร้องเพลงเอ้ย รู้ได้ไงว่าวันนี้จะมาร้องเพลงหาเสียง สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะ สวัสดีคุณบานาน่า สวัสดีฮิโอลี สวัสดีเตโต สวัสดีชิโร่ สวัสดีชิคลีน สวัสดีมาโม ฮิ เอาล่ะ ฉันต้อง เปลี่ยนสไล เล็กน้อย เพิ่งถึงบ้าน <laughs> เจ็บปวดด้วยแล้ว ชึบ มันต้องเป็นอันนี้สิ บัง เอาไว้หน้ากล้องซะเลย อึ๊บ <laughs> โอ้ยอะ ไว้หน้ากล้องชั่วคราว ก็เขย่า ฮ่าฮ่า โอไฮโอเวโรเซีย เวโรเซียเพิ่งตื่นแล้ว นี่ ลุงขายของ ถูกต้องนะคะ วันนี้ น้องฟี่ เอ๊ะตลกอุปกรณ์หายไปไหน
Time to ไปดาวอังคารเลี้ยงไดโนเสาร์วิดพื้นเพิ่มเงินเดือนมีแต่งงานกับเอเลี่ยนหอยทากสุดน่ารัก
โอ๊ย หูฉกแล้ว มาแล้วค่ะ โอ้โห ซื้อมาเอาให้คุ้ม นะฮะ วันนี้ น้องปี้ จะมาทำหน้าที่แม่ค้า ได้สักที การขายของที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นณ บัดนี้ โอ้ my god เรียนมา3 เดือนเพิ่งได้เป็นแม่ค้าแล้ววันนี้วันแรก นะในที่สุด ตั้งแต่หลอดแตกไปเมื่อหลายหลายเดือน เดือนแรกเลยมั้ง หลอดแตกมาตั้งแต่เดือนแรกแล้ว ก็จะทำกู๊ด พึ่งงอกนะ เพราะว่าตอนปีใหม่เนี่ย มัน ค่อนข้าง ยุ่งนะ แล้วก็พี่เซียนรับคนเดียว ก็เลยมันต้องแบบว่า priority ความสำคัญนิดนึง แล้วน้องพี่เพิ่งได้คิวคุยกับพี่เซียนเนี่ย ก็เลยเพิ่งมางอกเมื่อช่วงต้นเดือนนั่นแหละ นุดนิดนุดนิด อวดดีกว่า อวดรูปเต็มๆดีกว่า นี่ เขาเรื่องเลยไม่มีเกิดอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเราค่อยคุยเล่นกันทีหลังนะ เอาให้เข้าใจตรงกันเลย นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเรื่องแผ่นนี้คนดีไว้ก่อนเกมนะฮะวันนี้ ยังไม่ได้ล็อกอินเลย สวัสดีน้องพี่ สวัสดีคุณกุ้งทอดนะคะ
Time to ไปดาวอังคารเลี้ยงไดโนเสาร์วิดพื้นเพิ่มเงินเดือนมีแต่งงานกับเอเลี่ยนหอยทากสุดน่ารัก
Let's go เริ่มเลยวันนี้ เดี๋ยวมันมีการผิดพลาดกันเล็กน้อยสำหรับ คิโน เริ่มวันนี้แหละ <laughs> อาร์ไอ อาร์ เอ้ยพูดถึงไหนแล้วเนี่ย ลืมเลย อ๋อ เริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มอะไร ไม่มีหรอก หอยทากไม่แต่งงานนะคะ ดูใหม่เลย ดูใหม่ได้เลยนะคะ ดูใหม่ได้เลย <laughs> แล้ว cover มึงจะงอกเมื่อไหร่ มีเวลา ไปร้องวันไหนนะร้องเพลง <laughs> เพิ่ง เล่นรู้ว่ามาทั้งอาทิตย์เนี่ย เมื่อวาน เล่นเกม9 โมงเช้ายัน4 ทุ่ม ไม่ตี 1ไปเล่นหลังไมค์ไม่มีใครรู้ น้องน้ำฟี่สวัสดีคุณมิเลียวนะคะ น้องฟี่มีนโยบายอะไรบ้างครับ เลือกน้องฟี่ เป็นเจ้าหนี้ ที่รักนะฮะ ข้อแรก ลูกหนี้ของน้องฟี่ ใหญ่ มากๆนี่นะดีไหมดีไหม คุณจะมี สิทธิ์ ออกสิทธิ์ออกเสียงแสดงความเห็นทุกอย่าง นะ ไงดีปะโห แค่นี้ก็ ชนะขาดนี่ ดีไหม กาเบอร์ 3.1 ไปเลยเอ้ยยัง อ๋อลูกหนี้น้องพี่เงินก้อนใหญ่มากๆไม่ใช่ ใช่ก็ได้ใช่ใช่แล้วคุณจะได้มีตังค์ไงทุกคนร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ ไปด้วยกันค่ะอะไรล่ะ แปลกๆแปลกๆ เออ <laughs> เอ้าจริงเหรอ เสียงโอ่งเหรอ อ๋อจริงด้วยเปิดฟิลเตอร์ไว้ ไม่รู้เลยเนี่ย ปิดก่อน ไม่มาหาเสียงไงเปิด reverb ถึงว่าโดนแซวเรื่องร้องเพลงไม่ใช่ ไม่ได้ยินด้วยเมื่อกี้ อ่ะกลับมาเป็นปกติยัง นะ <laughs> โป๊ะดี แอบอัดเพลงมาสิ อัดเพลงไม่เปิดฟิลเตอร์นะ เอานึกว่ามากา เสียงเปิด มาหาเสียงเลยเปิดก็ใช่ใช่ใช่มาหาเสียงเลยเปิด น้ำมันอันยำปี๊บใช่ถูกฟิลปราศัยปราศัย อะไรนะเหรอดีเบตดีเบต เวทีสุดท้ายนะฮะ เลือกโรฟี่เป็นเจ้าหนี้ที่รักเนี่ย สวัสดีจ้าสวัสดีคุณฮิวริมนะคะ น้องพี่เบอร์อะไร
Naffy เบอร์อะไร
น้องพี่เบอร์72ค่ะ น้องพี่เบอร์72นะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะเนี่ย หลอดพี่ชื่อนั้นผมไม่ได้ดูนะเดี๋ยว ไม่มีเวลานอนโห หลอดเนี่ยเหรอ มีคนบอกว่า จ่ายหมื่นเล่นเปล่าฮองไกอิมแพค ก็เล่นเนี่ยเล่นเนาะเล่นสัก stream หนึ่งแล้วก็ชั่วโมงครึ่งก็ลงอะไรอย่างงี้ เลือกนาฟี่พูดแล้วทำเลยทำได้จริง เนี่ย อะดีไหม เข้าคูหา กาลิกาลิซุมกาลิกาลิซุมไบบิ๊กซี่โซ อันนี้เข้าไปเนี่ย กดให้กดให้ เนี่ยวันนี้วิกเซ่ด้วยนะ ลุงติดเกมเนาะ ใครจะไปรู้เนาะ ขออนุญาตตรวจสารนะครับไม่มีไม่มีครับ มีแต่สารกันเสีย ตอนนี้ ดีขนาดนี้ ไม่ใช่นะคะ มันคือแป้ง <laughs> โดนทุกอันเฮ้ยนี่โดนปะ เพี้ยแล้ว ไม่ได้พาดพิงใครนะคะ น้องพี่ไม่ค่อยชอบแป้งมันเดินลำบากเวลาใครมาโรยแป้งไว้อะ ใครมาโรยแป้งไว้ มันเดินกระดึบลำบากมันติดอะไรก็ไม่รู้ มันดูดความชื้นด้วยไม่ได้นะพี่ต้องชื้นๆนะ เอาไหนๆก็อ่ะแก้ตัวไม่ทันละ เฮ้ย นี่ละ นะ ได้เงินเดือน <laughs> มันดังไปปะได้เงินเดือนมาไม่รู้หายไปไหนหมดอย่างรวดเร็ว นาฟี่อาจจะเป็นทางออกของคุณ นะโดยที่ ถ้าคุณไม่รู้ว่าได้เงินเดือนมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันหายไปไหนหมดก็แค่พอได้เงินเดือนมาปุ๊บก็โดเนทให้นาฟี่หมดเลยทีนี้ก็จะรู้แล้วว่าเงินเดือนหายไปไหน แก้ปัญหาตรงจุด เลือกนาฟี่เป็นเจ้าหนี้ของคุณ โอ72ค่ะถูกดีมากดีมาก มันไม่มีเบอร์นี้ใช่ไหมไม่มี ไม่ใช่แล้วเขา5:30แล้วเขาห้ามหาเสียงแล้ว ตอนนี้มัน combo standee นะทุก มีแต่คุ้มกับคุ้มสวัสดีโทล่าซันเดย์เซนเซที่ชนนะคะเชิญแถวหน้าเลยค่ะแถวหน้าเป็นโซฟานะคะเดี๋ยวให้น้องมาเสิร์ฟชานะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะ งั้นเก็บเงินไว้เติมเกมเลยอ่ะ เป็นหลอดขั้นนะกำลังคิดอยู่ว่า ทำอะไรต่อดี <laughs> เข้าคูหากาหอยทากทุกนะ น้องฟี่จ่ายมา น้องฟี่จ่ายมาทำให้ถูก จ่ายมานะพี่ทำให้เอาสุดเลยสุด ไม่เป็นไรเขาไม่ดูนะฟี่หรอกอ่ะ เออก็จริง สวัสดีนะฟี่สวัสดีคุณเดยูโอนี่จังเน่ ค่ะเอาเป็นโอนี่จังไปแล้วเหรอ สวัสดีคุณแดงด้วยนะคะคุณแดงแดงแดง แดงแดงแดงนะคะ คนละครึ่งโปรตีน น้องพี่โปรตีนเกษตร ไม่ต้องจ่ายภาษีโดเนทน้องพี่แทนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวทัวร์ลงเนี่ยนี่ทัวร์ลงเนี่ย จะดีหรือผมเอาแล้วผมจะเอาอะไรกินเอาก็แก้ปัญหาถูกจุดมาล่ะในเมื่อปัญหาปากท้องของคุณชิโร่เนี่ยก็คือการที่ไม่รู้ว่าเงินเดือนออกปุ๊บแล้วมันหายไปไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูมาให้น้องฟี่ก็ทีนี้ก็รู้แล้วว่าเงินเดือนหายไปไหนหมดเนี่ย ยกเลิกหนี้สินอันนี้เป็นไปไม่ได้ฮะทุกคนจะต้องติดหนี้ไปอีก 8,000 ล้านปี นะ อยู่กับฟี่ไปเรื่อยๆนี่ผ่อน 0% 36 เดือนไหมครับอันนี้ติดต่อหลังไมค์พิเศษแล้วฮะ เราคิดอะไรไม่ออกเราเดี๋ยวแล้วพิเศษบอก สวัสดีเนมารุนะ เนมารุนะเรียนเชิญนะเรียนเชิญข้างหน้ามีโซฟานะแล้วก็มีโต๊ะเอาน้องเสิร์ฟชาหน่อยชาหน่อย ไม่มีเล่นพักเล่นพวกนะคะไม่มีเล่นพักเล่นพวก แต่ว่าพิเศษพิเศษคนพิเศษนะ สวัสดีโฮสกินะโฮสกิ หลังเวทีนะน้อง ไปเดินสายไฟ เรียนเชิญนะทำหน้าที่นะ ดูให้น้องฟี่นี่คือฝากไว้เฉยๆใช่ไหม ฝากไว้ให้น้องฟี่ใช้ขอบคุณนะคะ และถ้าดูให้หมดแล้วเอาเงินไหนซื้อข้าว มีข้าวในโกดังจำ ชิบหายแล้ว ไม่ใช่นะเอาหมายถึงว่า เอา ก็เอาเงินที่เหลือจากการกินข้าวเนี่ย ไม่เล่นพักเล่นพวกแต่ <laughs> ซอยโปรตีนผมซื้อมายังกินไม่หมดเลยไม่อร่อยมันฝืดคอมากเลยถ้าเทียบกับ <laughs> เป็นแบบอันนั้นอะนมอะ มันฝืดคอมาก แต่ว่าบางยี่ห้อก็อร่อยนะ เอาอะไรทำหน้าที่นะคะนี่เราอยู่พักเดียวกันนะคะคุณช่วย ทำตามคำแนะนำของแคนดิเดตด้วยนะคะอะไรนี้ ฝาก10เอาคืน100ได้ใช่ไหม หมายถึงว่า ฝาก10 ล้านเอาคืน100ได้นะคะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะยินดีรับใช้ลูกหนี้ทุกท่านนะคะ เลือกนัฟฟี่ได้ GD ไหมฮะโอ้โห ผลงานที่ผ่านมามันก็เห็นกันอยู่แล้วนะ เรียกว่าไม่ต้องพูดให้เปลืองน้ำลายดีกว่าถึงมันจะฟรีก็ตามนะแต่ว่า นะอันนี้เป็นผลงานเป็นที่ประจักษ์ นะฮะโอเค ตัวผมนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ <laughs> อะไร ไม่ พักรักเธอใช่ไหมครับ พักก่อนค่ะ <laughs> พักก่อน นะ <laughs> ทำไมกลายเป็นว่าไออีโมจิเจลนี่มัน ทำไมอีโมจิเจลมันจะถูกใช้จังเลยนะ พักนะได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่ เอ้าโอ้โหยังก็โลเพเนี่ยยังไงเนี่ยและทำได้ดีซะด้วยสิการปราศัยครั้งนี้นะ อ่ะ แวะมาอวดนิดหน่อยอ่ะปิดโป่งแล้วลงเวทีแล้วค่ะลงเวทีแล้วค่ะอันนี้เราลงมาคุยกับ พ่อแม่พี่น้องข้างล่างแล้ว พักนี้ดูเสียง <laughs> พักนี้ไม่มีตังค์ใช้ เอ้ยเศร้าเลย ขอ อ่ะ มาอวดดีกว่าว่า มันเป็นยังไง ไอตัว art เนี่ยนะRGB <laughs> เขาให้มาทุกไฟล์เลย CYMK เนาะ โอ้โหเขาให้ speedrun มาด้วย speedrun เลยวะ เขาเรียกอะไรนะ speed paint speedrun เลยเหรอ อุ้ยไม่เคยเปิดดูเลยนะอันนี้ ดูเลยดีกว่างั้น การทำงานอันขมักเขม้นของคุณคารินนะคะ art นี้นะคะรับผิดชอบโดยคุณคารินนะคะ คาริน KARINN จุดนะ ไหนมาดูสิ นี่ speed paint อะโหดปะเนี่ยโหด ดูจอจิ๋วแล้วกันเนาะดูจอจิ๋วนะเนี่ย อ๋อ ขึ้นนี่ ล็อกจอไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ โอเค เสียงเข้ามาแล้วพี่ฟังเพลง speedrun เลยโอ้ย พูดผิดอ่ะ สมแล้วที่ โอ้ย ไฟโพ โอ้ยอะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่คลิป speed paint speed อีกของอีกคนนึงจำผิดคน เอาใหม่ลืมไปนะ ลืมไปช่วงนี้ พักนี้นอนน้อยนะ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เอาไหนดีเนี่ย PNG น่าจะชัดสุดอะเอา โหลดมาก่อน พักนี้กินอาหารมา เอ้ย อะไรล่ะพักนี้แต่เหลือก เลือกเลยทันที ทำได้เลย ทำที พูดแล้วทำได้เลย นะ โอเค ไหนดูดิอ่ะเอานี้ยืมแก้วกาแฟ